ให้ดูก้อนพลอยน้ำเงินไพลินนะครับนี่ของแท้แน่นอนนะครับเล็บเรา ไม่ใช่พลอยอัดพลอยอะไรเผา เผาก็เผาเก่าแล้วก็เป็นพลอยธรรมชาติซะส่วนใหญ่นะครับเราจะเน้นเป็นธรรมชาติอย่างนี้ครับ อย่างนี้ก็ยังไม่ได้เผาเป็นขุ่นๆน้ำนมอย่างนี้กิ้งหลังเบี้ยสวย ทำเจียก็จะออกน้ำเงินผมก็จะจะจะทำเป็นแบบธรรมชาติที่สุดนะครับ ทำแบบธรรมชาติโดยไม่ต้องไปใช้เผาใหม่เผาเก่าเผาอะไรก็สวยแล้วครับ ก็คนชอบก็ซื้อนะครับก็พูดถึงว่าราคา มันก็ขายตามตามเกรดเลยครับถึงจะไปเผาใหม่ ไปเผา ไฟก็ไม่เผา ไม่เผาราคาจะแพงกว่าด้วยครับเพราะว่ามันไม่ค่อยมีใครทำแล้วก็จะเป็นธรรมชาติต่างประเทศก็จะนิยมนะครับพูดถึงว่าไม่ต้องไปแปรรูปให้ใสก็ได้ราคานะครับ เพราะว่าไปทำแปรรูปก็ผ่านขั้นตอนการเผาบางคนก็ไม่ชอบแล้วไปเผาไปเผามาหายอีกครับ อืมก็เลยว่าใช้แบบธรรมชาติดีที่สุด ที่ว่าโลภละโลภมากลาภหายไป ไม่พลอยไปไม่กลับ <laughs> ครับวันนี้ก็ ไปไม่กลับท่านลองคิดดูทำไมไม่กลับ เอาไปทำแล้วไปเลยครับ สนใจก็โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง ร้านเจเจนจันทร์จังหวัดจันทบุรี